ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Fund Spot นะคะ อยู่กับปริมปานวริศเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปของเรา KKP Mobile ดาวน์โหลดเพื่อเปิดบัญชี EDGE ได้แล้ววันนี้ค่ะ จะได้ลงทุนกองทุนรวมกันได้แบบง่ายๆเลยนะคะ ปีที่ผ่านมานะคะ บรรดาของตราสารหนี้หรือว่าหุ้นกู้เนี่ยก็ให้ผลตอบแทนที่น่าผิดหวังไม่น้อยเลยนะคะ แล้วก็มีความผันผวนอยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ แต่ในปีนี้นะคะเราเชื่อว่าจะเปลี่ยนไปค่ะ และตราสารหนี้นี่แหละค่ะจะกลับมาเป็นกำลังสำคัญ ที่จะสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับพอร์ตการลงทุนของทุกท่านได้ ของมันต้องมีขนาดนี้ไม่มีไม่ได้นะ มาพูดถึงประเภทของตราสารหนี้นะคะที่ KKPS คิดว่าเหมาะกับสภาวะการลงทุนในช่วงนี้ ก็คือตราสารหนี้ที่มีคุณภาพสูง IG หรือว่า Investment Grade Bond นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะสำหรับมุมมองในภาพรวมของกองทุนที่เราชื่นชอบนะคะ แล้วก็แนะนำให้ทยอยสะสม ก็คือกองทุน KT-BOND นั่นเองค่ะ ซึ่งกองทุนนี้นะคะเขาก็ลงทุนในกลุ่มของตราสารหนี้ที่มีคุณภาพสูงนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะสำหรับมุมมองของเราเนี่ย bond yield 10 ปีของ US เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาที่ระดับ 3.62% กลับเข้ามาอยู่ในกรอบการลงทุนของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากตัวเลขตลาดแรงงานนะคะที่ออกมาดีมากกว่าคาด ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็แนะนำให้ทยอยลงทุนในกองทุนที่เป็น Global Bond ผ่าน PIMCO Global Bond และหรือ KT Bond ค่ะ ซึ่งกรอบที่เราให้นะคะก็คือเมื่อ US Yield 10 ปี อยู่ในกรอบ 3.5 ถึง 4% ค่ะ วันนี้นะคะรายการ Fund Spot ก็เลยมาพร้อมกับคุณชัชพลศรีวลีพันธ์จากบลจ.กรุงไทยค่ะ ที่จะชวนคุณมาพูดคุยเจาะลึกกันนะคะ ถึงกองทุน KT Bond ซึ่งเป็นกองทุนที่เราแนะนำนะคะ เพื่อการกระจายความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุน จากสินทรัพย์เสี่ยง รวมไปถึงเตรียมพอร์ตนะคะ ให้รับมือกับช่วงเวลาที่อาจจะเกิดเศรษฐกิจถดถอยแบบอ่อนๆได้ และช่วงเวลานี้ที่ตราสารหนี้กลับมาน่าสนใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ ติดตามกันให้จบคลิปนะคะ รับรองว่าจะได้รับความรู้เกี่ยวกับกองทุนนี้แบบจัดเต็มอย่างแน่นอน มาค่ะ มาเริ่มกันเลย กองทุนเปิด KTAM World Bond Fund กองนี้หรือ KT Bond นะคะ ลงทุนในกองทุนหลักที่มีชื่อว่า PIMCO Fund Global Investor Series Global Bond Fund ค่ะ ซึ่งเขาต้องการจะเน้นสร้างผลตอบแทนให้ได้มากที่สุด พร้อมๆไปกับการรักษาเงินทุนนะคะ ซึ่งกองทุนกองนี้นะคะ กองทุนหลักของเขาเนี่ยบริหารงานโดยทีม PIMCO ค่ะ บลจ.เลื่องชื่อที่มีประสบการณ์แล้วก็ความเชี่ยวชาญมากกว่า 3 ทศวรรษ ในการบริหารกลยุทธ์ตราสารหนี้ทั่วโลก และก็มีปรัชญาในการเน้นการรักษาเงินต้น กระจายความเสี่ยง แล้วก็สร้างผลตอบแทนเป็นหลักค่ะ ซึ่งกองทุนหลักนี้นะคะ เขาก็มีกลยุทธ์การลงทุน ที่เน้นการกระจายแหล่งที่มาของผลตอบแทน เพื่อที่จะเข้าถึงแหล่งผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่มีความหลากหลายทั่วโลก เน้นไอเดียที่ดีที่สุดเพื่อที่จะสร้างประโยชน์จากโอกาสการลงทุน ขณะที่เน้นการรักษาคุณลักษณะของ Core Portfolio ที่อยากจะรักษาเงินต้น รักษาระดับความผันผวนที่สอดคล้องกับตราสารหนี้ทั่วโลก และยังมีความสัมพันธ์กับหุ้นในระดับที่ต่ำด้วยค่ะ พามาดูกันที่ผลตอบแทนของกองทุนหลัก PIMCO Fund Global Investor Series Global Bond Fund กันบ้างนะคะ ปัจจุบันค่ะดอกเบี้ยของพอร์ตนะคะหรือว่า yield to maturity เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5.8% ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปซื้อในระหว่างทางนะคะ เราก็จะได้ดอกเบี้ยถึง 5.8%เนี่ยเข้าไปในพอร์ต ก็เป็นระดับที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ และตัวนี้นะคะเขาก็มีอายุของตราสารหนี้ในพอร์ตเนี่ยโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 5 ปีกว่าๆ มาดูต่อกันที่ผลตอบแทนของกองทุนกองนี้กันบ้างนะคะ เมื่อเราไปเทียบกับดัชนีชี้วัดหรือว่า benchmark ของเขา ซึ่งก็คือ Bloomberg Global Aggregate Index ค่ะ ก็จะเห็นว่าสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนได้เหนือกว่าดัชนีชี้วัดนะคะ แล้วก็ในช่วงเวลาที่ติดลบเนี่ยกองทุนหลักเขาก็สามารถให้ผลตอบแทนที่ติดลบน้อยกว่าตลาดโดยรวมด้วยค่ะ มา checklist กันค่ะว่ากองทุน KT Bond กองนี้เหมาะกับคุณไหม ถ้าหากว่าคุณนะคะเป็นนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ไม่สูง และต้องการจะมีตราสารหนี้คุณภาพดีทั่วโลก หรือต้องการกระจายความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนนะคะ จากสินทรัพย์เสี่ยงอื่น ๆ หรือต้องการที่จะลดความผันผวนของพอร์ตการลงทุน กองทุน KT Bond กองนี้คือกองทุนที่คุณต้องมีค่ะ เป็นอีกหนึ่งกองทุนนะคะที่มีความน่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ กับสภาวะตลาดแบบนี้ และถ้าหากว่าอยากฟังกันแบบเต็มๆกันแบบลึกๆเลยนะคะ มาตามต่อกันเลยค่ะ กับคุณชัชพลศรีวลีพันธ์จากบลจ.กรุงไทยค่ะ
ครับกองทุนเปิด KTAM World Bond Fund นะครับวันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับตัวกองทุน KT Bond ว่ามันมีความน่าสนใจและมีโครงสร้างการลงทุนอย่างไรบ้างนะครับ โดยที่กองทุนเปิด KTAM World Bond Fund เนี่ยเป็นลักษณะของกองทุน Feeder Fund ที่เน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของ PIMCO GIS Global Bond Fund นะครับเป็นหลักไม่น้อยกว่า 180% โดยที่กองทุนรวมหลักเนี่ยจะเน้นลงทุนในตราสารหนี้ทั่วโลกนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า PIMCO คือใครและกลยุทธ์การลงทุนของกองทุน Master Fund เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ กองทุนรวมหลักนะครับหรือว่า PIMCO GIS Global Bond Fund เนี่ย จะเน้นการลงทุนเนี่ยหรือมีปรัชญาการลงทุนเนี่ยอยู่ด้วยกัน 3 อย่างหลักๆนะครับก็คือพยายามที่จะเน้นรักษาเงินต้นกระจายความเสี่ยงและสร้างผลตอบแทนควบคู่กันไปทั้งหมด 3 อย่าง และโดยที่บริษัท PIMCO เนี่ยจะเป็นบริษัทที่เน้นการลงทุนหรือมีความรู้ความชำนาญโดยเฉพาะในสินทรัพย์การลงทุนในตราสารหนี้ทั่วโลกโดยมีสินทรัพย์ภายใต้การบริหารจัดการเนี่ยมากกว่า 100,000 ล้านเหรียญในปัจจุบันนะครับและปัจจุบันเนี่ยทีมบริหารจัดการเนี่ยกองทุนดังกล่าวเนี่ย บริหารจัดการโดยทีมผู้จัดการกองทุนมากกว่า 13 ท่าน แล้วมี Specialist ในการลงทุนในแต่ละ asset class เนี่ยมาช่วยสนับสนุนการลงทุนและวิเคราะห์การลงทุนเนี่ยมากกว่า 80 คนนะครับ ทีนี้ถามว่าทำไมต้องเป็น PIMCO GIS Global Bond Fund สิ่งหนึ่งคือการลงทุนในตราสารหนี้ทั่วโลก มันสามารถช่วยนักลงทุนให้กระจายความเสี่ยงจากการลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆได้ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนควบคู่ไปพร้อมกับตราสารทุนหรือสินทรัพย์ทางเลือกอื่นๆ การมีตราสารหนี้หรือ Global Bond Fund เนี่ยจะเข้าไปอยู่ในพอร์ตเนี่ยสามารถช่วยกระจายความเสี่ยงจากการลงทุนในทุกๆ asset class ได้ในระยะยาวนะครับ การลงทุนใน Global Bond Fund ในกองทุนนี้เนี่ยสามารถสร้างผลตอบแทนหรือว่ามีตัว yield to maturity หรือว่าอายุตราสารหนี้เมื่อถือจนครบอายุตราสารเนี่ยโดยเฉลี่ยใน portfolio เนี่ยมากกว่า 5% นะครับ และ credit rating เนี่ยในตราสารณปัจจุบันเนี่ยอยู่มี credit rating โดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ระดับ credit rating AA ลบนะครับ กระบวนการลงทุนของกองทุนรวมหลักนะครับมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ จะแบ่งเป็นด้วยกัน 3 ขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยจะมีการกำหนดธีมการลงทุนของกองทุนก่อนนะครับ ว่าการกำหนดธีมเนี่ยจะมาจากมุมมองการเศรษฐกิจของทั่วโลก และมุมมองของวัฏจักรทางเศรษฐกิจของทั่วโลกว่าปัจจุบันเนี่ยจะมี มุมมองทางเศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างนะครับ ขั้นตอนที่2เนี่ยจะมีคณะกรรมการ Investment Committee และผู้จัดการกองทุนเนี่ยจะร่วมกันพิจารณาว่าในมุมมองตลาดเนี่ยในแต่ละภูมิภาคประเทศและอุตสาหกรรมเนี่ยและภาวะดอกเบี้ยเนี่ยในแต่ละที่เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็จะมีการกำหนดเป้าหมายของพอร์ตการลงทุนเนี่ยว่าจะกำหนด duration นะครับแล้วก็สัดส่วนการลงทุนในอุตสาหกรรมในแต่ละประเทศนะครับหรือว่าในแต่ละภูมิภาคอย่างไรบ้าง สุดท้ายผู้จัดการกองทุนจะเป็นคนกำหนดหรือคัดเลือกตราสารที่ให้สอดคล้องกับเป้าหมายหรือสัดส่วนการจำกัดที่คณะ Investment Committee กำหนดมานะครับว่าในแต่ละสัดส่วนเนี่ยในแต่ละประเทศหรือภูมิภาคอุตสาหกรรมที่ถูกกำหนดกรอบมาเนี่ยจะเลือกลงทุนอะไรบ้างนะครับอันนี้คือ3 step ขั้นตอนของกระบวนการลงทุนของกองทุนรวมหลักนี้นะครับ ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะครับกองทุนนี้เนี่ยจะเน้นการกระจายแหล่งที่มาของผลตอบแทน แต่ก็จะมีอยู่บนกรอบหรือข้อจำกัดในการลงทุนอยู่นะครับในส่วนแรกเนี่ยก็คือ duration หรืออายุเฉลี่ยของตราสารที่ลงทุนเนี่ยจะมีข้อจำกัดอยู่ว่าจะต้องบวกลบไม่เกิน 3 ปีเมื่อเทียบกับดัชนีอ้างอิงนะครับส่วนที่ 2 คือการลงทุนในลักษณะของพวกต่ำกว่า investment grade หรือพวก high yield bond เนี่ยสูงสุดได้ไม่เกิน 10% สุดท้ายคือสกุลเงินหรือ FX ที่ไปลงทุนหรือตราสารเนี่ยจะเน้นลงทุนอยู่ในกลุ่มของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นหลัก โดยที่สามารถไปลงทุนในสกุลเงินอื่นๆได้ไม่เกิน 20% เมื่อเทียบกับสินทรัพย์มูลค่าทรัพย์สินกองทุนทั้งหมดนะครับ ทีนี้การสร้างผลประโยชน์หรือผลตอบแทนให้กับกองทุนเนี่ยจะมาจากแหล่งใดบ้างนะครับก็คือ มาจากการที่ลงทุนใน duration ที่แตกต่างออกไปจากดัชนีอ้างอิงหรือหาผลตอบแทนส่วนเพิ่มนะครับจากตัวพวกหุ้นกู้ที่มี credit rating หรือว่าตัว credit spread ต่างๆนะครับรวมถึงสกุลเงินด้วยว่าเป็นส่วนต่างหรือว่าความสามารถในการบริหารจัดการที่ได้ผลตอบแทนจากการลงทุนในสกุลเงินอื่นๆต่างๆทั่วโลกนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ย ยังคงเน้นในตัวปรัชญาการลงทุนของกองทุนอยู่ทั้ง3อันที่กล่าวมาข้างต้นก็คือพยายามที่จะรักษาเงินต้นในระยะยาวให้ได้รวมถึงเป้าหมาย การความผันผวนของกองทุนหรือความเสี่ยงของกองทุนเนี่ยที่กระจายการลงทุนไปสู่ในตราสารหนี้ทั่วโลกสุดท้ายคือสร้างความสัมพันธ์หรือว่าการกระจายความเสี่ยงเมื่อเทียบกับสินทรัพย์อื่นๆหรือตราสาร หนี้ทั่วโลกเทียบกับตัวการลงทุนในตราสารทุนทั่วโลกให้มีการกระจายความเสี่ยงแยกออกจากกันนะครับ เป้าหมายของการสร้างผลตอบแทนให้กับกองทุนนะครับจะมีแหล่งที่มาของผลตอบแทนเนี่ยที่ทางทีมผู้จัดการกองทุนเนี่ยตั้ง target หรือเป้าหมายไว้มาจากหลายๆส่วนด้วยกันนะครับในส่วนแรกเนี่ยจะมาจากการกระจายการลงทุนตาม duration ในแต่ละประเทศเนี่ย ประมาณ 20-25% การกระจายการลงทุนตาม yield curve ในแต่ละประเทศเนี่ยประมาณ 20-25% เช่นกันนะครับต่อมาคือตัวพวก credit spread หรือการกระจายการลงทุนในแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยเพื่อสร้างผลตอบแทนเนี่ย ประมาณ 25-35% และการคัดเลือกหลักทรัพย์นะครับหรือเครื่องมือต่างๆที่เข้ามาเป็นส่วนประกอบในการหาผลตอบแทนเนี่ยประมาณ 5-10% และสุดท้ายนะครับการบริหารในตัว FX หรือสกุลเงินต่างๆเนี่ยเพื่อสร้างผลตอบแทนให้กองทุนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 10-15% อันนี้คือแหล่งที่มาทั้งหมดของตัวการสร้างผลตอบแทนให้กับกองทุนนะครับ ถัดมาคือตัวอย่างที่ผ่านมานะครับของการสร้างผลตอบแทนของกองทุนที่ผ่านมาเราในสไลด์เราจะเห็นได้ว่าการ movement หรือว่าการปรับสัดส่วนการลงทุนเนี่ยของกองทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการกระจาย duration หรืออุตสาหกรรมหรือว่าตัวสกุลเงินต่างๆที่กองทุนถือครองอยู่เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาแล้วมีที่มาของผลตอบแทนเนี่ยในแต่ละส่วนเนี่ยที่แตกต่างกันไปในแต่ละทุกช่วงขณะ ของการบริหารจัดการในกองทุนนี้นะครับ ผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนรวมหลักนะครับคือกองทุนนี้เนี่ยมี track record ที่ยาวนานมากนะครับมากกว่า 20 ปี โดยกองทุนนี้เนี่ยตั้งมาตั้งแต่ปี 1998 นะครับเราจะเห็นได้ว่าในสไลด์เนี่ยนับตั้งแต่จัดตั้งกองทุนเนี่ยจนมาถึงณสิ้นปีที่แล้วหรือปี 2022 เนี่ยยังคงให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจอยู่นะครับโดยเฉลี่ยที่ผ่านมาเนี่ยตลอดกว่า 20 ปีเนี่ยให้ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ4ประมาณ 4% ต่อปีในรูปของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถัดมาคือตัวอย่างที่ผ่านมานะครับของการสร้างผลตอบแทนของกองทุนที่ผ่านมาเราในสไลด์เราจะเห็นได้ว่าการ movement หรือว่าการปรับสัดส่วนการลงทุนเนี่ยของกองทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการกระจาย duration หรืออุตสาหกรรม หรือว่าตัวสกุลเงินต่างๆ ที่กองทุนถือครองอยู่เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา แล้วมีที่มาของผลตอบแทนเนี่ยในแต่ละส่วนเนี่ยที่แตกต่างกันไปในแต่ละทุกช่วงขณะ ของการบริหารจัดการในกองทุนนี้นะครับ ครับสรุปสาระสำคัญของกองทุนรวมหลักนะครับก็คือพิมโก้เนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในบริษัทจัดการทางด้านตราสารหนี้ในระดับโลกนะครับ และกองทุนพิมโก้ Global Bond นี้นะครับก็คือมีประวัติศาสตร์ยาวนานคือจัดตั้งมาตั้งแต่ปี 1998 หรือว่ามีอายุมามากกว่า 20 ปี ซึ่งหมายความว่าอะไรก็คือ ผ่านทีมบริหารเนี่ยผ่านการบริหารการจัดการเนี่ยผ่านมาวิกฤตต่างๆเนี่ยมาหลายๆรอบแล้วก็ผ่าน จุดเหล่านั้นเนี่ยมาได้ด้วยดีโดยเสมอมานะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือปัจจุบันเนี่ย credit rating นะครับหรือขนาดกองทุนของกองทุนนี้น่าสนใจมากๆนะครับคือปัจจุบันกองทุนนี้เนี่ยมีขนาดกองทุนมากกว่า 3.76 แสนล้านบาทนะครับและว่าเป็นกองทุนตราสารหนี้เนี่ยที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกกองหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ credit rating โดยเฉลี่ยของกองทุนนี้เนี่ยอยู่ที่ระดับ AA ณ ปัจจุบันนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือประมาณการอัตราผลตอบแทนเนี่ยเมื่อถือจนครบอายุของตราสารกองทุนโดยเฉลี่ยในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5.8% อายุเฉลี่ยตราสารเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5.68 ปี ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยตั้งแต่จัดตั้งกองทุนที่ผ่านมากว่า 20 ปีเนี่ยสามารถสร้างผลตอบแทนที่น่าสนใจมากๆ อยู่ที่ประมาณ 4.76% ต่อปีโดยเฉลี่ยตั้งแต่จัดตั้งกองทุนนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือที่มาและความน่าสนใจของกองทุนรวมหลัก PIMCO GIS Global Bond Fund ครับ มุมมองการลงทุนของทาง PIMCO ที่มีอยู่ในตอนนี้ในปีนี้นะครับคือมองว่าเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะเกิดภาวะถดถอยแต่ไม่รุนแรงมากในปี 2023 โดยสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะส่วนมากจะเกิดขึ้นอยู่ในกลุ่มของประเทศ พัฒนาแล้วเป็นหลักนะครับ โดยที่มุมมองของทาง PIMCO เนี่ยมองว่าเฟดเนี่ยน่าจะขึ้นปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยในช่วงไตรมาส 1 ถึงไตรมาส 2 ปีนี้ โดยที่มี target เนี่ยโดยประมาณการอยู่ที่ประมาณ 5% นะครับก่อนที่จะมีการชะลอตัวลง ในปีหน้า แล้วยืนระยะอัตราดอกเบี้ยนโยบายแบบนี้เนี่ยจนไปถึงสิ้นปีนะครับ โดยที่กองทุนรวมหลักเนี่ยหรือทางพิมโก้เนี่ยก็ยังมองว่าการลงทุนในพันธบัตรเนี่ยยังคงเป็นสิ่งที่น่าสนใจ ถ้าเกิดภาวะเกิดเศรษฐกิจถดถอยขึ้นมาในปีนี้นะครับซึ่งทำให้มองว่ากองทุนหรือว่ากลยุทธ์การลงทุนใน global bond เนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งและเป็นจุดสำคัญที่มาช่วยในการ diversify port และเป็นส่วนสำคัญในการลงทุนให้กับนักลงทุนในปีนี้ได้ กลยุทธ์การลงทุนในส่วนของที่เกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยทาง PIMCO เนี่ยก็ยังคง underweight หรือ duration เนี่ยในส่วนที่ในภาพของ developed market โดยเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นเป็นหลักที่ underweight ของ duration ลงนะครับ และการลงทุนในยุโรปเนี่ยคือทาง PIMCO เนี่ยพยายามที่จะ overweight การลงทุนในภูมิภาคยุโรปโดยเฉพาะในประเทศเดนมาร์กเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคยุโรปด้วยกันนะครับ ในส่วนของตราสารหนี้ภาคเอกชนเนี่ยทาง PIMCO เนี่ยพยายามที่จะเน้นลงทุนโดยเฉพาะพวก mortgage relate กับ asset ในสหรัฐเป็นหลักนะครับแล้วก็พวกตราสารหนี้ที่มีปัจจัยพื้นฐานดี credit rating ดีในยุโรปนะครับ แล้วก็อีกส่วนสุดท้ายในสกุลเงินเนี่ยพยายามที่จะลงทุนหรือ overweight เนี่ยในสกุลเงินของออสเตรเลียบราซิลแล้วก็ Japanese Yen นะครับอันนี้คือเป็นส่วนหลักๆที่มุมมองหรือว่าโดยสรุปที่พยายามที่จะ overweight หรือ underweight ของทาง PIMCO ให้กับกองทุน Global Bond Fund ในปีนี้ครับ กองทุนเปิด KTAM World Bond Fund นะครับก็คือโดยสรุปแล้วเนี่ยกองทุนนี้จะเน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของ PIMCO GIS Global Bond Fund ที่มีลักษณะของกองทุนเป็น Feeder Fund ที่จะเน้นลงทุนในหน่วยลงทุนที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยไม่น้อยกว่า80%โดยเฉลี่ยในรอบปีนะครับส่วนนโยบายการป้องกันความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยจะเป็นไปตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนเป็นหลักนะครับ
ความเสี่ยงของกองทุนเปิด KTAM World Bond Fund ความเสี่ยงทางตลาด ความเสี่ยงจากความสามารถในการชำระหนี้ของผู้ออกตราสาร ความเสี่ยงในเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน ความเสี่ยงในเรื่องคู่สัญญาในการทำสัญญาป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน ความเสี่ยงจากการลงทุนในตราสารหนี้ที่ไม่ได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือ และตราสารหนี้ที่ได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือต่ำกว่าอันดับที่สามารถลงทุนได้ ความเสี่ยงจากการปรับลดสัดส่วนการลงทุน ความเสี่ยงของประเทศที่ลงทุน ความเสี่ยงจากการขาดสภาพคล่องของหลักทรัพย์ ความเสี่ยงจากข้อจำกัดการนำเงินลงทุนกลับประเทศ ความเสี่ยงที่เกิดจากการย้ายการลงทุนไปกองทุนอื่น ผลตอบแทนในอดีตมิได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลตอบแทนในอนาคต กองทุนนี้มีความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน ทั้งนี้กองทุนมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงโดยดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุน ในกรณีที่กองทุนไม่ได้มีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวน ผู้ลงทุนอาจจะขาดทุน หรือจะได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินลงทุนเริ่มแรกได้ ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน และหากท่านมีข้อสงสัย หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือหนังสือชี้ชวน โปรดติดต่อ บมจ.หลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทย หรือผู้สนับสนุนการขาย
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile